แค่หรือเปล่าไม่ใช่
กดแล้ว พูด
วิดีโอป่ะ
เออ
สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ร้านพิซซ่าแถวมหาลัย อันนี้เราคือชื่อวองมันตลอดเลยเราชื่อยกกากา ได้หลายได้หลาย วันนี้นะครับ ผมจะมาการโชว์กินพิซซ่า ทางลัดไม่บอกไม่ถูกเหมือนกันกินการกินพิซซ่าที่เร็วที่สุดแล้วกันครับเชิญคนแรกก่อนเลยที่นี่
อ้าว ชิด
เดี๋ยวเดี๋ยวก็มาที่กลุ่ม เขาบอกมานะครับนี่พิซซ่านะครับไม่ใช่พาย ดูครับ ดูครับ
ดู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 เฮ้ย แบะก่อนแบะก่อน
หน้าหน้าหน้าสตรอเบอรี่
เอาเชิญ
มันอัดได้ยังไง
อัดแล้ว
ขอขอป้าบใหญ่ๆขอป้าบใหญ่ๆป้าบใหญ่ๆ
แน่ใจนะ
ปาก ทำออกแล้ว
เอาหนึ่งเคี้ยวเคี้ยวหมดก่อน อ่ะระหว่างรอเคี้ยว ไอ้แน็กขอป้าบใหญ่ๆ
ผมจะโชว์การกินวิธีแบบฉบับของผมนะครับ
ชิดรอก่อนนะเดี๋ยวมึงค่อยป้าบใหญ่ๆโชว์
ดูหน้าดิ
นั่งกับไหน不要不要เตียงไม่ต้องตักแล้วมา
นี่มันแซนด์วิชชัดๆ ป้า โอ้ ถึงพริกถึงขิง อ่าต่อไปเป็นตาของชิดครับขอป้าใหญ่ๆ
ลูกนิ้วลูกนิ้ว
กลับมาที่พิธีกร เอา อ้าว นางงามสงกรานต์โชว์โชว์หนึ่งป้าบโชว์หนึ่งป้าบ
ฮ่าฮ่า
เอาพิธีกรพิธีกรบอกปิดงานหน่อย
ยังไม่ปิดงานครับ ถ้าไม่อ่า เราจะไม่ปิดกล้องจนกว่าจะหมดหนึ่งชิ้น
อีกป้าบอีกป้าบ
แก๊ส
ป้าบ
คุณเป็นกำลังใจ
โอ้ เอาชิดอีกชิดอีกหนึ่งป้าบ มึงป้าบไปแล้วนี่ว่ะ
จะดีกว่านี้ถ้าไม่ใช่ข้าวหวาน
อือหือ
พริกถึงขิง
ถึงพริกถึงขิง อ้าวเกิดการเติมซอสเกิดขึ้นมีการเติมซอสเกิดขึ้น อันนี้จะเป็นจะเป็นจุ้ยโฮ่ปะเนี่ย
ยังครับเป็นประมาณคือ
ที่หนึ่งปากก่อนแล้วทั้งหมด
รสชาติ
มันไม่เข้าใช่ไหม
จะดีกว่านี้ถ้าไม่มีถั่ว
อ้าวพร้อมยัง เฮ้ยไหว
แป๊บแป๊บ
ไหว เนี่ย ไหว บริหารกราม เอา
รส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 
หมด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 
ว่าเขายิ้มเขายิ้ม
เดี๋ยวเดี๋ยวหาหามุมก่อน
หมด หมดหมด
โอ้ สุดยอดมากกลับมาดูไอ้ ไอ้ชิ้นยังเหลืออยู่ นางงามของเราก็ค่อยๆหยิบ อ่ะ ขอนางงามสักภาพ
ม้วนม้วนมาแล้ว
ปาบ
ไม่รอด
กลับมาที่พิธีกรเรากำลังเคี้ยวตุยตุย
ที่ฮาวอ่ะ
โคตรล็อกเลยเฮีย
เดี๋ยวไปอัพลงลงลงเฟซนะ
เอา ปิดบอกปิดรายการหน่อย
มาได้ครับ พิซซ่าขนาดผักกลางหมดเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวนะ
โน่อะไรรู้มาด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับขอถ่ายรูปแป๊บนึง
ตีเตี้ยตีเตี้ย
บอกจบเลยบอกจบเลย
กดพักกดพักกดพักบอกผมเนี่ย
ต่อเลย
กลับมาที่รายการ แดกพิซซ่าอีกแล้ว โอเคครับตอนนี้ผู้เข้าแข่งขันตอนนี้เรายอมแพ้ไปแล้วสองคนเหลือแต่ผมผมคือผู้ชนะครับ
โอเค ขอปิดรายการ
แล้วเหมือนเดิมครับเราเจอกันซีรีส์สามครับบ๊ายบายครับ